คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่วง Style Unlimited แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะพี่ก๊อต
นี่เราอยู่บนชั้น สามสิบเจ็ด นะคะ ของโรงแรมอนันตราสาทรนี่เองค่ะ
อื ม
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ที่ส่งตรงมาจากลอนดอนเลยค่ะ เป็น
โอ้
สาขาที่ สาม ของโลก และเป็นสาขาแรกของเอเชีย
ค่ะ โอ้โห
เป็นไงคะ
แสดงว่าต้องเลิศจริงๆเลยนะคะ
อ่าทั้งเลิศหรูอร่อยนะคะ เจ้าของร้าน Signor Sassi กรุงเทพเนี่ยได้รับสิทธิ์บริหารแฟรนไชส์นี้แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
อืม อ๋อ
เป็นไงคะ
อยากทานแล้วค่ะ
อยากทานแล้วน่าสนใจไหมคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชิมอาหารอิตาเลียนเลิศๆกันค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในร้านอาหาร Signor Sassi กรุงเทพนะคะ อยู่กับผู้บริหารคุณอภิชัยเตชะอุบลค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บริหารแฟรนไชส์นี้แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
ะ
I am insensitive. I have a tendency
สาขากรุงเทพเป็นสาขาที่สามของโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณอภิชัยคิดยังไงถึงนำแฟรนไชส์นี้เข้ามาในเมืองไทยอะค่ะ
อืม
คือตอนแรกๆเราพอพอดีลูกลูกๆก็เรียนหนังเรียนอยู่ที่ที่อังกฤษ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกๆก็ชอบไปทานอาหารที่ร้านนี้
ที่ร้านนี้
อืม
ที่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยคนไทยคนไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านเนี้ยก็รู้จักกันดีอยู่มาวันหนึ่งผมก็เลยพอดีเจ้าของร้านเขาอยู่ที่ที่ร้านด้วย
อืม อืม
ผมก็เลยลองชวนดูว่าจะมาเปิดที่เมืองไทยไหม
อืม
เรามีโรงแรมเรามีโรงแรมกี่ห้องกี่ห้องสนใจที่จะมามาเปิดไหม
อืม
เขาก็บอกว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังขยายแฟรนไชส์อยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีเปิดที่คูเวต
อืม ค่ะ
ที่เบรุต
ค่ะ
แล้วก็เปิดที่อื่นต่อไปในเอเชียเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ
อืม
เขาว่าถ้าอยู่สนใจเราก็จะไปดูสถานที่อยู่
ไปดู
ค่ะ
แล้วถ้าโอเคสถานที่ไปได้หรืออะไรเนี่ยเราก็จะให้ให้คุณเป็นตัวแทนเรา
อืม
อื
ที่
อืม
ม
ที่ที่เอเชีย
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทำเพราะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยที่มาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้าเขาเลย
ค่ะ
อืม
ชอบมาก ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะ
อืม
ยกมาไว้ที่
นะคะ
ยกมา
นี่เลย
น่าจะลง
ที่นี่
อืม
ซึ่งเราตอนแรกผมอาหารอิตาเลียนเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอไปทานสักครั้งสองครั้งเนี่ย
อืม
จะมีความรู้สึกว่าเออมันอร่อย แล้วร้านนี้เนี่ยอาหารเขาเนี่ยคือเป็นอาหารที่แปลกแล้วก็หลากหลาย
หลากหลาย
กว่าที่อื่นเยอะที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าอาหารมันหลากหลายดี
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่ามาที่เมืองไทยเนี่ยเปิดเนี่ยผมว่าน่าจะ work มาก
อืม
ค่ะ
นะฮะผมก็เลยชวนเขามา
ค่ะ
แล้วเขาก็มาดูสถานที่
อืม
เขาก็ตกลงว่าโอเคให้เราเป็นผู้ผู้ดำเนินการ
อ๋อ ค่ะ เป็นสาขาที่สาม
สาขาที่สาม
ของโลกแต่
ของโลกนะคะ
ของโลก
ว่าเป็นสาขาแรก
อืม
ใช่ครับของเมืองไทย
ของเอเชียของเมืองไทยนี้
ค่ะ
ฮะ
นะคะ เรียกได้ว่าอย่าง
และ
อืม
นั้น
ในเอเชียด้วยยังไม่มี
ในเอเชียด้วย
ค่ะคือ
ครับ
เป็นสาขาแรกเลยอืมแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเหมือนว่าตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้หลงใหลอาหารอิตาเลียนเท่าไหร่นัก
ฮะ
ใช่ไหมคะ แต่ไปหลงใหลความพิเศษยังไงอยู่ที่ร้าน Signor Sassi ที่ลอนดอน
คืออาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารที่คือถ้าถ้าคุณได้ลองแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะรู้ว่าเป็นอาหารอิตาเลียนแท้ๆถ้าคุณแบบชอบสไตล์อิตาเลียน
อืม ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ต้องไปทานที่อิตาเลียนไปจะไปทานที่อิตาลีคุณมาทานที่ร้านนี้เนี่ยคือส่วนผสมเอยซอสเอยพวกนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรสชาติที่
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ค่ะคือดั้งเดิมแท้จริง
นะฮะ ครับ
อืม
นะคะ
แล้วแล้วพวกเครื่องปรุงแต่งอะไรทุกอย่างเนี่ยตลอดจนพวกอาหารพวกนี้เราก็นำเข้านะฮะ
ค่ะ
เราสั่งนำเข้าเข้ามา
อืม ค่ะ
อืม
ทำ
อ๋อ
แต่น้องแหวนสังเกตไหมถ้าบอกว่าอร่อย ทานที่ไหนก็ต้องอร่อยอ่า
ที่นี่ก็ได้รสชาติเดียวกัน
ใช่ไหมคะ อย่างนั้นไหมคะที่นี่
ใช่ครับ
อืม
เชฟของเราก็เป็นเชฟจากอิตาเลียนซึ่งเขาเขาส่งมาให้เรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นเชฟมือหนึ่งของเขาเลย
อืม
ครับ
อือฮึ
การที่เราได้รับสิทธิ์บริหารแฟรนไชส์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ย เราเรามีโอกาสทางการตลาดหรือมีโอกาสในการขายมากน้อยแค่ไหน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้โฆษณาอะไรมากมายนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคือส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่เคยรู้จัก Signor Sassi ดีอยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
ฉะนั้นเขาก็พูดปากต่อปากไป
ค่ะ
นะฮะ
อืม คือคือชอบทานที่ร้านนี้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
น่าจะเรียกได้ว่ามีมีแบรนด์ royalty
ครับ
นะคะเดี๋ยว
อืม
นะครับ
ให้ทางคุณอภิชัยแนะนำเมนูตรงหน้าหน่อยว่ามีอะไร
ค่ะ
โอเคอันนี้คืออันนี้คืออะโวคาโดเบอร์นาโด
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนผสมของ lobster
เอาเลยน้องแหวนเริ่มเลย
กับซอสนะครับ
เลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีอะโวคาโดด้วย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือคือร้านนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาอาหารเนี่ยที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วล่ะก็คือโอเคส่วนผสมเนี่ยมาจากเรานำเข้าทั้งหมด
ค่ะ อือฮะค่ะ
นะฮะ แล้วส่วนใหญ่ทุกอย่างเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ยเราจะทำแบบสด
อื
นะฮะ
ม
อืม
อย่างเราเปิดตอนเที่ยงเนี่ยเราก็จะมา prepare อาหารเนี่ยประมาณสักเก้าโมงครึ่งสิบโมง
ค่ะ
ค่ะ
นะฉะนั้นอาหารทุกอย่างเนี่ยจะเป็นอาหารที่สด
อืม
และนำเข้า
อืม
ค่ะ
มานะครับ
แสดงว่าวัตถุดิบก็ต้องชั้นเลิศ
ค่ะถึง
ใช่ครับ
อือฮึ
รับรองความอร่อยได้ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าใครใครชอบอาหาร
ใช่ไหมอันนี้เป็นอันนี้อะโวคาโดเบอร์นาโดนี่ก็คล้ายๆสลัดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้างในมีผักมีอะไรพวกนี้ต่าง
อืมคือเป็น appetizer
อืม
ๆฮะ
นะคะ
ใช้ได้ไหมฮะชิม
รสชาติตัว
กลมกล่อมดีไหมฮะ
อาใช้ได้ทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าคนคนหลงรักอาหารอิตาเลียนเนี่ยต้องชอบแน่นอน
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
สำหรับเมนูจานนี้
อืมค่ะ
นะคะอ่ะ
โอเค
อันนี้เป็นสลัดก่อนเมนูต่อไปเลย
และอันต่อไปเนี่ยอันต่อไปนั่นคือสปาเกตตี้ lobster
มันใหญ่
นะฮะ
อืม
มากเลย
ดูอลังการมากเลยค่ะ
ครับ เส้นสปาเกตตี้เราก็เป็นสปาเกตตี้ที่นำเข้านะฮะเราใช้ของดีทั้งนั้นนะครับ
อืมค่ะ
lobster เราก็นำเข้าจากแคนาดาเป็น
ค่ะ
Canadian lobster
อืม
นะครับแล้วเราก็ผสมพร้อมกับพวกซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศเราก็เป็นนำเข้านะไม่ใช่เขาเราไม่ใช้ซอสมะเขือที่เมืองไทย
ค่ะ อืม
เรานำเข้าเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราต้องการ keep ให้รสชาติเนี่ยเหมือนกับที่เราไปทานต่างประเทศ
อื
อ๋
มค่ะ
นะครับ
อที่ไหนก็ต้องรสชาติ
ใช่
เหมือน
เดียวกัน
ค่ะคือ
เดิม
เนาะนะคะ
standard เหมือนกันหมดนะคะดีเหมือนกันหมด
ครับ
ตรงนี้ lobster เนี่ย
อืม
lobster อร่อยนี่
เส้นเราจะ
อืม
เส้นเราจะไม่ไม่นิ่มไม่ไม่นิ่มเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
กำลังดีนะฮะถ้าทานดูแล้วจะรู้ว่าเส้นเรามันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึง
อืมค่ะ ค่ะคือจะไม่เปียกเกินไปแล้วก็ไม่แห้ง
นะเหนียว ไม่เปียกไม่ไม่ไม่แห้ง
จะกรึบๆหน่อยนะ
ก
อืม
อา
รึบๆหน่อย
ค่ะ
อร่อยนะค่ะตัวนี้แต่
ใช้ได้ lobster เราก็สดนะครับ
อา
เราเรานำเข้าตลอดนะฮะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามสี่วันเราก็ส่งมาที
ค่ะ
นะ
อืม
อันนี้เป็น signature dish เลย
ของที่นี่
ของที่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ทุกคนมานี่ต้องทานสปาเกตตี้ lobster ของที่ลอนดอนเนี่ยเขาวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้ประมาณสัก
กี่ตัวเอ่ย lobster นี่
โอ้ยเป็นเป็นร้อยจาน
เป็นร้อยจาน
ฮะเป็นร้อยจาน
อืม
อิ่มอะค่ะจานใหญ่มาก
ฮะ
<laughs> หนึ่งจานน่าจะอิ่มได้เลยอะ
อันนั้นเป็นอันนั้นเขาเรียกว่ามิลัน melanzana al forno
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะคือ
จะคล้ายๆกับจะคล้ายๆแบบลาซานญ่า
อา
แต่อันนี้เราจะเป็นทำจากมะเขือสีม่วงมะเขือม่วงนะ
อืม
มะเขือม่วง
อ๋อ
เราทำ
อาแหวนขา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คล้ายๆกับเป็นจะจะเหมือนกับเป็นมังสวิรัติด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
จะรสชาติจะ
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับลาซานญ่าแต่ว่าเราใช้
ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับ
ส่วนส่วนประกอบที่ว่านี่คือ
อืม คือ eggplant ใช่ไหมคะ
ชามะเขือมะเขือม่วง
อืมหอม อืม
นะฮะแล้วก็เราก็เราก็มีใส่แป้งสลับกับพาร์มิซานแล้วก็
ค่ะ
อืม
เราจะเห็น
มอสซาเรลลาชีส
อืม
ชีสตรงนี้นะอร่อยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
ไม่เลี่ยนด้วย
ครับ
อืมกำลังดีเลยค่ะ
อร่อยแล้วตัวมะเขือตัวเนื้อของเนื้อมะเขือม่วงนี่อร่อยทีเดียวค่ะอืมอะจานสุดท้ายอยู่ด้านหน้าเลย
โอเค
จานสุดท้ายนี่เป็น grilled scallop นะฮะ
อืม
scallop นี่เราก็นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะฮะแล้วก็ผสมกับพวกแป้งพิเศษของเขานะฮะแล้วก็มีกระเทียมบ้างซึ่งรสชาติ
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติน้องลองชิมดู
ลอง
ได้
ผม
ชิมดู
ค่ะ
คิดว่า
เลยอา
โอเคค่ะ
อร่อยดี
เอามาเลยแล้วกันเนาะแหวนขา
เดี๋ยวผม
อาเดี๋ยวให้คุณพิชัย
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยวผมทำให้
หยิบให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
Scallop ตัวใหญ่มากเลยนะคะที่นี่อ่
นี่ดูน่าทานมากเลยค่ะ
ครับ จาก
า
ใช่ค่ะ
นิวซีแลนด์นะนิวซีแลนด์
ค่ะ อันนี้ต้องบอกบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยอยู่ที่โรงแรม
เราเราตั้งอยู่ที่ชั้นสามสิบเจ็ด
ค่ะ
โรงแรมอนันตรา
ค่ะ
อืม
แบงคอกสาทร
อืม
สาทร
อยู่ระหว่างนาราธิวาสซอยหกกับซอยแปด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
คือนอกจากจะได้ชิมอาหารอิตาเลียนอร่อยแล้วบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นไปเดินเล่นอยู่อ่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแหวน
วิวนะคะสวยมากเลยค่ะบรรยากาศข้างบนนี่ดีจริงๆค่ะ
อืม
เราจะเห็นวิววิววิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ
อืมถ้าบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าตรงนี้เป็นห้องห้องกระจกสามารถมองเห็นวิวแล้วก็สามารถนั่งด้านนอกได้ด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากมาให้คุณอภิชัยบอกทางนิดนึงว่ามายังไงโรงแรมนี้
เราอยู่ตรงเราอยู่ระหว่างซอยนราธิวาสซอยหก
ค่ะ
กับซอยแปด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ต้องจองหน่อยนะ
อืม
ต้องค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะตอนเย็นค่อนข้างจะเต็มนะฮะเพราะ
อืมค่ะ
อืม
ค่อนข้างเต็มแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องต้องพยายาม
ค่ะ
reserve ไว้
ต้องมี booking นะ
อื ม
เบอร์โทรศัพท์เราจองนะฮะศูนย์
คะ
สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะพี่ก๊อต
นะคะ ยังไงคะ
ขนมหวานค่ะ
อ๋อยังไม่บอก
เรายังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
โอ
เรา
เราบอกแล้ว
เค
<laughs> แนะนำที่อยู่ไปเรียบร้อยแล้วเราลืมของหวานค่ะ
เออ โอเคค่ะ
In the blink of an eye,
ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะคะว่าขนมที่นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะจานนี้คืออะไรคะ
อืม
อันนี้คือพานาคอตต้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราปรุงด้วย fruit salad แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่นะฮะสดอร่อย
ค่ะ อืมคือของที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะพานาคอตต้า
ผมว่าแตกต่างตรงที่การ
เอาความรู้สึกคุณอภิชัยเลย
การ การปรุงแต่งนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็รสชาติ
อืม
รสชาติ
แหมรสชาตินี่มัน
รสชาตินะคะ
มันพูดยากเนาะต้องมา
น้องต้องชิมดู
<laughs> ต้องชิมเองค่ะ
ชิมเอง
<laughs> น้องชิมดูว่ามัน
ค่ะ
ค่ะว่าหมายความ
รสชาติมันกลมกล่อมจริง
อืม
อืม
ที่เราพูดหรือเปล่า
อืม
เป็นไงคะแหวน
อร่อยค่ะ
ซึ่งเมนเมนูของหวานนี่ก็มีหลากหลายเหมือนกัน
ครับ
มากกว่านี้ด้วยนะคะ
ครับ
อืมแต่คือนี่คือสองจานเด็ดเลยนะคะ
อืม อืมนุ่มเนาะ
อร่อยนะคะเข้าเนื้อมากเลยค่ะโอเค
อืม คือตัวเนื้อพานาคอตต้านี่มีรสชาติที่ดีมากเลยนะคะอ่ะไป
ใช่แล้วค่ะ
อีกอันนึงก็คือทีรามิสุ
ค่ะ
นะฮะทีรามิสุก็รสชาติก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมผมกล้า
อันนี้ดูเหมือนขนมเค้กนะอืม
ผมกล้าบอกว่าไม่เหมือนที่อื่น
ขอบคุณค่ะ
รสชาติดีมาก
ค่ะ
อืม
นะฮะช็อกโกแลตเราก็ใช้ผงช็อกโกแลตอย่างดีนะฮะโรยหน้า
อืม
อืม
เหมือนนมเค้กนะเนาะเป็นรูปทรงใช่ไหม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม อืม
อืม
อันนี้อันนี้
อันนี้อร่อยจริงๆค่ะ
อันนี้อร่อยมาก
<laughs> อร่อยจริงๆค่ะ
นะฮะ
คือเราหลอกคุณผู้ชมแฟนรายการเราไม่ได้ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้คือแบบว่า
เข้าเนื้อแบบ
เข้าเนื้อเนาะเอออร่อยทีเดียวนะคะ
อืมใช่ไหมกลมกล่อมใช่ไหม
อร่อยมาก
ใช่ค่ะใครอยาก
ใช้ได้เลย
ค่ะ
กินแบบสดชื่นสดชื่นก็อันนี้เมนูนี้แนะนำได้
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
เราเรายังมีของหวานอีกหลายอย่างนะฮะที่วันนี้เราเอา
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เอามาให้ให้ให้ทาน
ค่ะ
ค่ะ
พี่ชัยบอกทางไปแล้ว
ครับ
อืม
ฝากเบอร์ไปหรือยังคะ
ฝาก
บอกไปแล้ว
บอก
ไปแล้วนะ
บอกไปแล้ว
ไปแล้วเช่นเดียวกัน
คะบอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
นะคะอ่ะวันนี้ฝากบัตรรับประทานอาหารไว้แล้วกัน
นะคะ
ได้ครับได้
<laughs> ค่ะ
นะคะ
รู้สึกเอ่อมีอยู่สามใบใช่ไหมคะพี่ก๊อตเจ็ดร้อยบาทนะคะแต่เราขอถามคำถามคุณผู้ชมก่อนนะคะขอถามว่า
ใช่ค่ะ
Signor Sassi สาขานี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่ของโลกค่ะ
อ่านะคะใครติดตามเราต้องจำได้แน่เลย
อืมใช่แล้วค่ะ
มีอยู่สามอันดับหนึ่ง สอง สามนี่แหละตอบเข้ามาละกัน
ค่ะ
อืม
สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะหรือว่าใครสะดวกอีเมลนะคะ saturdaytalk at hotmail dot com ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิชัยมากค่ะที่พาเรามาชิมอาหารอิตาเลียนอร่อยๆแบบนี้ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พิเศษสำหรับท่านผู้ชมรายการ บัตรรับประทานอาหารมูลค่า เจ็ดร้อย บาท ที่ร้านอาหาร Signor Sassi กรุงเทพ โรงแรมอนันตราสาทรเพียงตอบมาว่าร้านอาหาร Signor Sassi กรุงเทพเป็นสาขาที่เท่าไหร่ในโลก ทราบแล้วส่งคำตอบมาที่ saturdaytalk at hotmail dot com หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รีบๆ ส่งกันเข้ามานะคะ อาหารอิตาเลียนรสเลิศมีรออยู่ สาม รางวัลค่ะ